การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนส่งจดหมาย หลังจากที่ฉางเย่เปิดดู status ของรองเท้าเสร็จแล้ว อันสุดท้ายที่เขาจะเปิดดูก็คือหนังสือ skill ฉางเย่ได้หนังสือ skill ที่มีชื่อว่า Pet Skill Book Shatterpoint Weakness ใช้สอน skill Shatterpoint Weakness ให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณ ฉางเย่ถึงกับอึ้งเลย นี่ราชินียานิโบกนั้นเป็นบอสเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในแผนที่ แต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นการฆ่ามันได้ครั้งแรก skill ที่ได้มาต้องดีอยู่บ้างแหละ ปัญหาก็คือเขาควรเอาให้สัตว์เลี้ยงตัวไหนดีนะสิ เต่าเองนั้นก็อยู่ระดับสูงสุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงที่มี แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันนั้นช้าเอามากๆ งูบินเองก็เป็นพาหนะบินได้ และเป็นตัวที่ใช้การโจมตีแบบเวทอีก และในบางสถานการณ์มันก็ทำ damage ได้มากกว่าหมีขาว แต่เนื่องจากขนาดของมันที่ใหญ่โต ไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่จะเรียกมันออกมาได้ ในอีกด้าน หมีขาวนั้นมีประโยชน์ในพื้นที่แคบๆ แต่มันโจมตีแบบกายภาพ ทำให้พลังโจมตีของมันนั้นน้อยกว่างูบินอยู่มาก ในกรณีที่ช่วงนี้งูบินถูกเรียกออกมาบ่อย ฉางเย่ไม่เคยคิดที่จะเรียกหมีขาวออกมาเลย ฮ่า อะไรกันวะเนี่ย ในความคิดตอนนี้ ฉางเย่ต้องรีบเอา Thunderhawk มาให้เร็วที่สุดให้ได้ มันเป็นพาหนะบินได้โจมตีแบบเวทระดับ Violet Platinum ซึ่งตัวเล็กกว่างูบินมาก มันเรียกออกมาได้ในพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเลยว่า ฉางเย่ควรเอา skill นี้ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวไหนดี หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้ว ฉางเย่ก็เก็บหนังสือ skill ไว้ แทนที่จะใช้มัน เขาได้ตัดสินใจว่าจะให้ Thunderhawk เรียนรู้ skill นี้เพื่อประหยัดเพชร skill Engravement Scroll หลังจากที่วนรอบถ้ำมาได้ครึ่งชั่วโมง ในที่สุดฉางเย่ก็ได้มาพบกับกล่องสมบัติ เขาใช้กุญแจเหล็กที่มีไขและเปิดมันออก มีแท่งเหล็กส่องแสงที่คล้ายกับกระบองวางอยู่ข้างใน ฉางเย่หยิบขึ้นมาดูและตรวจดู status ของมัน มันก็คือ Zinc Alloy Quest Item คำอธิบายไอเทม แร่ที่พบได้ใน Skeletal Spirit Mining Cave พบได้เพียงอันเดียวในรอบพันปี แร่นี้ดัดรูปได้ง่าย ยืดหยุ่น มันเป็นแร่ที่ดีที่สุดในการใช้สร้างอุปกรณ์ บันทึก สมบัติล้ำค่าของยานิบ็อกที่สำคัญที่สุด เธอใช้มันตอนที่เธอเหงา ทั้งหยาบ ขรุขระ หนา ยาว และเหมาะได้รูปเข้ากับเธอ ฉางเย่คิ้วขมวดเล็กน้อย และก็หน้าบิดเบี้ยวออกไป ในตอนที่เขาหยิบแท่งเหล็กออกมาจากกล่อง เขาอดที่จะรู้สึกแปลกนิดๆ ที่มาโกรีขอให้เขาเก็บแร่นี้ไป เป็นไปได้ไหมว่าเธอจะเอาไปใช้เอง เอ๊ะ ยังไงซะ เธอก็อาศัยอยู่ในแพนเดโมเนียม เธออยู่กับแค่ยักษ์หินเท่านั้น บางทีเธออาจจะเหงาบ้างก็ได้ใครจะรู้ <laughs> ในตอนที่ฉางเย่ยังเหลือเวลาแปลงร่างกว่าหนึ่งชั่วโมง ฉางเย่ก็เดินหน้าล่อ monster ต่อให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขายังเลเวลแค่หนึ่งร้อยห้า อี เอ็กซ์ พี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาฆ่า monster ทุกตัวเสร็จ และ skill แปลงร่างหมดลง เขาก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าฉางเย่ใช้ skill แปลงร่างได้ต่อ เขาคง level up ในหนึ่งวันแน่ๆเลย หลังจากที่เคลียร์ monster ในถ้ำหมด ฉางเย่ก็ออกมาจากถ้ำและพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในถ้ำอันมืดมิด เขาลังเลอยู่สักพักและคิดว่าเขาอาจจะเลี้ยวผิดสักที่ ในตอนที่เขากำลังจะหันหลังกลับ เขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากส่วนของถ้ำที่มีแสงหม่นๆ ฉางเย่จึงเดินเข้าไปข้างในทันที และพบกับกองศพที่ซึ่งโดนฆ่าเรียบร้อยไปหมดแล้ว บางตัวยังคงมีเลือดสดๆไหลออกมาจากคอที่ไร้หัวของมันอยู่ ถ้ำนี้คือหลุมศพ ฉางเย่จึงเดินไปรอบๆ หวังว่าจะเจอบางอย่างที่น่าสนใจนอกจากศพที่ตายไปแล้ว หลังจากที่เดินไปรอบๆสักพัก เขาก็พบว่าศพทุกศพที่นี่เป็นผู้ชายหมด มันแปลกเล็กน้อยที่พบว่ามีมนุษย์ผู้ชายแค่คนเดียว เนื่องจากที่นี่มีหลายเผ่าพันธุ์ มีทั้งคนแคระ เซนทอร์ ช้าง และสัตว์อื่นๆ เพื่อน เสียงอ่อนๆแรงดังขึ้นมาจากมุมหนึ่ง มันเหมือนเสียงกระซิบของสายลม ซึ่งทำให้ฉางเย่สะดุ้งเล็กน้อย เขาหันกลับไปหาต้นตอของเสียงและพบกับชายร่างกายซูบผอม ข้า ข้ายังไม่ตาย ชายคนนี้เป็นมนุษย์ ซึ่งสวมชุดนักเวทขาดขาด แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เน่าตาย แต่ตัวของเขาไม่มีกล้ามเนื้ออยู่เลย เอาง่ายๆเลยก็คือ หนังหุ้มกระดูก หน้าของเขาซูบผอม ซึ่งทำให้เห็นหน้าตอบๆที่แสดงรูปร่างของกะโหลก เขามีชื่อว่ามารอนดา ไวเลตแพทินัม ฮิวแมนอย เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช พี หนึ่งทับสิบสอง ล้าน Defense สามพันสามร้อย Skill เอ็น ไอ แอล ฮะ มารอนด้าเหรอ เจ้าของแหวนที่ฉางเย่เพิ่งได้มาเนี่ยนะ มันปาฏิหาริย์มากเลยที่ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ น่าเสียดายที่เขามีเลือดเหลือแค่หนึ่ง ถ้าฉางเย่บังเอิญเดินไปเหยียบ เอ็น พี ซี ตัวนี้เข้า เขาคนนี้ต้องตายแน่ๆเลย แต่เนื่องจากมารอนด้านั้นเป็น เอ็น พี ซี เป็นมิตร การฆ่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ได้อะไรดีขึ้นมา ฉางเย่เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็พูดขึ้นมา ทนไว้ก่อนเพื่อน ฉันจะพานายไปหาพรีส อย่าเสียเวลาเลย ข้าจะหมดแรงอยู่แล้ว ข้ากลัวว่าจะทนได้อีกไม่กี่นาที มารอนด้าพูดขึ้น น้ำเสียงของเขาฟังดูอ่อนแรง ซึ่งการที่เขาพูดได้เนี่ยก็น่าแปลกใจอยู่แล้ว Quest หรอ ฉางเย่จึงตบเข้าที่ไหล่ของชายคนนั้นแล้วถามออกมา นายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ฮ่าย มารอนด้าถอนหายใจออกมาด้วยความสิ้นหวัง ข้าเป็นนักผจญภัยเฉกเช่นเจ้า มันคืออาชีพของข้า การผจญภัยไม่รู้จบ เป้าหมายของข้าก็คือท่องไปยังดินแดนอันยิ่งใหญ่และสวยงาม ด้วยหน้าตา เกียรติ ฐานะ และจิตวิญญาณของข้า ไม่ว่าข้าจะไปที่ไหน มักจะมีผู้หญิงมาหลงใหลอยู่เสมอ น่าเสียดายที่ชายคนอื่นไม่เข้าใจความรู้สึกนี้ ข้าได้ออกจากเมืองยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พูดคุยอย่างมีความสุขกับสาวที่อยู่บนเตียง ในตอนนั้นข้าต้องหายออกไปจากที่นั่น ฉางเย่ก็ทำหน้าบูดนิดๆ นี่เขากำลังตั้งใจฟังอยู่แท้ๆ แต่ตอนที่มารอนด้าพูดถึงการผจญภัยของเขา ฉางเย่อยากจะไปบดกะโหลกซะเหลือเกิน เฮ้ เฮ้ย ข้าน่ะทำได้ดีแท้ๆ จนกระทั่งข้าโดนพวกฮาร์ปี้จับตัวมา ตอนนั้นแหละที่ข้ารู้ว่าความสุขที่ข้ามีนั้นเปลี่ยนเป็นฝันร้าย ราชินียานิโบกนั้นเป็นฮาร์ปี้ที่บ้าและหื่นกาม ไม่ว่าข้าจะนอนกับมันกี่ครั้ง แต่มันก็ยังไม่พอใจ มันขู่ว่าถ้าข้าทำให้มันไม่ถึงจุดสุดยอด มันจะฆ่าข้า เพื่อรักษาชีวิตไว้ ข้าได้ใช้คาถาต้องห้ามไป คาถานั้นทำให้ข้าได้พลังของความยาว ความทน ความใหญ่ โดยสิ่งตอบแทนคือพลังงานชีวิตของข้า สุดท้ายแล้วข้าก็ทำให้มันมีความสุขได้ ข้านั้นเกือบจะตาย ดังนั้นข้าเลยมาอยู่ที่ตรงนี้ ในตอนนี้อะนะ ก็ต้องลืมราชินียานิโบกไปก่อน ทั้งถ้ำนี้ถูกผู้พัฒนาโรคจิตออกแบบมาแน่ๆเลย ฉางเย่พยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของตัวเอง <laughs> เพื่อนเอ๋ย ยมทูตกำลังรอข้าแล้ว ข้าขอร้องเจ้า โปรดนำจดหมายเวทนี้ไปให้กับแยนนี่ ในเมืองแกลันต์ทาวน์ บอกเธอว่าเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ข้ารัก ชายคนนั้นได้ส่งลูกแก้วสีขาวออกมาใส่มือของฉางเย่ ติง มารอนดา มี quest ให้กับคุณ Message for Yanni คุณจะรับไหม เอ่อ ในความคิดของฉางเย่นะ ไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนหื่นยังไง แต่มันก็ยังเป็นคนที่มีรักแท้ ฉางเย่ก็ไม่ได้รู้สึกเคืองเลยสักนิด ฉางเย่จึงรับ quest และปล่อยให้ชายคนนี้หายใจเฮือกสุดท้ายก่อนจะตายไป ฉางเย่เอามือไปปิดตาที่ยังค้างอยู่ แต่ในตอนที่เขาเปิดรายละเอียด quest ขึ้นมาดู มารอนด้าก็เปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง เออ นี่มันจะกลายเป็นวิญญาณร้ายได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฉางเย่จึงเช็ค status ของชายคนนั้นและพบว่าเขายังเป็นมนุษย์และเหลือเลือดแค่หนึ่ง ฉางเย่หงุดหงิดและตบไปที่หัวของชายคนนั้น นายยังไม่ตายนี่ ทำไมถึงหลับตาล่ะ <laughs> ก็ข้าเหนื่อยข้าจะนอนไม่ได้หรือไงล่ะ เฮ้ยฉางเย่ถึงกับนอยเกือบจะฆ่ามันทันทีเลยแหละ ใจเย็นข้าเพิ่งจำได้ข้ายังมีจดหมายเวทอีกอันโปรดเอานี่ไปให้กับจูลี่แห่งรูมินวิลเลจบอกเธอว่าข้าจะไม่มีวันลืมตาคู่สวยของนางเลยมารอนดาพูดพร้อมกับส่งจดหมายอีกอันให้กับฉางเย่ ติงมารอนดามี quest ให้กับคุณ Message for Julie คุณจะรับไหม สักพักก็มีจดหมายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และนี่จดหมายสำหรับมิลอนแห่งเฮอร์ยูซิตี้บอกเธอว่าข้าจะไม่มีวันลืมขาคู่สวยของนาง นี่สำหรับชินฉิงแห่งบาลอนไอซ์แลนด์บอกเธอว่าข้าจะไม่มีวันลืมรสจูบแรกของเรา นี่สำหรับมาเรียนาแห่ง Black Smoke Town บอกเธอว่าข้าจะคิดถึงความรู้สึกในตอนที่ลูบไล้ผมยาวๆของเธอ โอ้ ลูกแก้วในมือของฉางเย่นั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเขาได้รับมันมามากกว่า ยี่สิบ อันซึ่งทำให้ฉางเย่ต้องวางไว้ที่พื้นก่อนไอ้ชายโรคจิตคนนี้เนี่ยจัดการสาวๆเก่งจริงๆเลยในขณะเดียวกันมารอนดาก็เริ่มส่งลูกแก้วต่อให้โดยไม่มีท่าทีจะหยุดเลยตอนนี้ก็ปาไปสามสิบ quest แล้วห้าสิบ quest จนกระทั่งเก้าสิบ quest ตึก โธ่นี่มันเป็นครั้งที่สามสิบห้าหรือสามสิบหกที่อยู่ๆมารอนดาก็สลบไป เฮ้ย ฉางเย่ส่ายหน้าและพูดขึ้น เพื่อนหลับพอแล้วมามามีผู้หญิงอีกกี่คนที่นายต้องการร่ำลาอีก มารอนดาไม่ตอบอะไรกลับมาฉางเย่ก็อึ้งเขาเช็ค status ทันทีและพบว่าชายคนนี้ได้ตายไปแล้วดีแม้แต่ยมทูตคงต้องรอมันจนเหนื่อยแน่ๆแล้วก็คงจะหมดความอดทน ฉางเย่รู้สึกเหมือนเขาเพิ่งได้รับภาระอันยืดยาวมาเขาเปิด quest ของตัวเองดูและพบว่ามันมีจดหมายกว่าเก้าสิบอันที่ฉางเย่ต้องไปส่งแต่มีอยู่หนึ่งคำถามลอยขึ้นมาในตอนที่เขารับลูกแก้วอันที่สามสิบนี่เขาควรทิ้ง quest นี้ไปเลยดีไหมมันชัดแล้วนี่ว่าเป็น quest ส่งจดหมายซึ่งให้ อี เอ็กซ์ พี นิดหน่อยและไม่ได้ให้รางวัลอะไรที่มีค่าเลยอีกอย่างจดหมายกว่าเก้าสิบอันนั้นไปทำทีหลังก็ไม่ได้มันจะทำให้มีแต่เสียเวลาเฉยๆ เออเดี๋ยวสิอยู่ๆฉางเย่ก็นึกอะไรออกในชีวิตเก่าผู้เล่นที่ติดอยู่กับ quest หลักในตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมันผู้เล่นได้บอกว่า quest นั้นมันให้ส่งจดหมายซึ่งใช้เวลานานเอามากๆสำหรับ quest แบบนี้จากผู้เล่นหนึ่งร้อยคนบางทีเก้าสิบเก้าคนอาจทิ้ง quest ไปเลยก็ได้ แม้ว่าจะมีผู้เล่นสนใจ quest แต่พวกเขาอาจจะยอมแพ้ในตอนที่ส่งจดหมายที่ สิบ หรือ ยี่สิบ จดหมาย เก้าสิบ อันนั้นต้องไปส่งทั่วทุกมุมของ Chaos Realm ที่แย่คือต้องใช้เวลาเกือบเดือนในโลกจริงๆ เพื่อทำให้มันสำเร็จ ที่มากกว่านั้นคือของที่ได้กลับมานั้นไม่คุ้มเอาซะเลย นี่มันก็ภาระชัดๆ แต่ถ้าอย่างนั้นการส่งจดหมาย เก้าสิบ อันเนี่ยก็คงจะมีความคุ้มค่าบางอย่าง เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับ quest หลัก ฉางเย่จึงใช้ Teleportation Scroll และกลับไปยัง Morning Town จากนั้นก็ไปยังปราสาทหยกขาว เพื่อเอา Sky Soaring Greaves ไปวิเคราะห์ หลังจากใส่ gem แล้ว ฉางเย่ก็กลับมายัง Morning Town และมุ่งหน้าไปยังแผนที่เลเวลสูงที่ชื่อว่า Isaac Hills เพื่อล่าพาหนะบินได้ระดับ Violet Platinum ที่ชื่อว่า Thunderhawk อันที่จริง ฉางเย่ไม่ได้หวังจะมา Isaac Hills เร็วขนาดนี้ เนื่องจาก monster ที่นี่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป เลเวลสูงสุดของ monster ที่นี่ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้วยช่องว่างเลเวลขนาดนี้ทำให้ยากมากๆสำหรับฉางเย่ที่จะฆ่า monster ได้ในแต่ละตัว ในตอนที่ฉางเย่เพิ่งเข้ามาในแผนที่นี้ monster หลายตัวที่อยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อย เมตร ก็วิ่งเข้ามาหาเขาอย่างกับฉลามที่ได้กลิ่นเลือด ในแผนที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ monster ระดับธรรมดานั้นแข็งแกร่งพอๆกับบอสระดับ Violet Platinum เลเวลหนึ่งร้อย รวมกับเลเวลที่ห่างกันไปอีกทำให้ยากที่ฉางเย่จะเอาชนะแต่ละตัวได้ ถ้าไม่มีฟังก์ชันเลเวลเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ ผู้เล่นคงไหลเข้าทะลักแผนที่เลเวลสูงๆหมดแล้ว และทำให้พวกเขาได้พาหนะต่อสู้ที่หายากไป ถ้าพวกเขาโชคดี พวกเขาอาจได้พาหนะต่อสู้ระดับ Mythical หรือ Holy ซึ่งทรงพลังสุดๆ เมื่อพวกมันเลเวลถึงหนึ่งร้อย เรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อน แผนที่ใน Chaos Realm นั้นใหญ่เอามากๆ มันก็พอดูออกตั้งแต่ที่ฉางเย่เข้ามาจากประตูวาร์ปแล้ว ไม่มีทิศทางหรือคำใบ้ใดๆบอกว่าจะไปหาพาหนะบินได้จากที่ไหน การหาพาหนะเนี้ยไม่ต่างอะไรกับการหาผงทองที่หาดทราย ที่ฉางเย่รู้ตอนนี้ก็คือ Isaac Hills นั้นมีพาหนะระดับ Holy แต่นั่นก็คงเป็นแค่ความฝัน แผนสำหรับฉางเย่ที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือ การหา Thunderhawk และจับมัน จากนั้นก็หนีออกจากที่นี่โดยใช้ Teleportation Scroll